ไปเจ็บเพราะว่าว่ากันเอาของข่อยมันเจ็บมื้อเช้านี่มันบ่ทันได้แก้
อ่ะนั่งลง สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับ
สวัสดีนางโก้นางโก้สวัสดี
มื้อนี้มาเยี่ยมมายาม
อืม
ตาชื่อว่าจังใดก็ลืมแล้ว
ชื่อพอเอ่อพอพอเลิ่น
พอเลิน
เริ่มชัยชนะ
อืมครับพอเออ
พอเลินชัยชนะเนาะ
อืมอืมทัชนะ
อ่า เคยมาถ่ายทำ YouTube คลิปหนึ่งเราตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมา
อืม อืม
บัดนี้มื้อนี้อ่า ก็ได้มาทางนี้ก็เลย
อืม
สิมาถามตานี่ล่ะฝันดีแน่บ่
อืมอืมอืมนั่นแหละพี่อันลงลองใต้แล้วลองใต้กันอะไรอันนั้นนะ
เพิ่นถามมัน
เออบันนี้เดี๋ยวอันอันกับฝันยุ่นแล้ว
หืม
ฝันเราเถ่าแก้อันเถ่าแก่เถ่าแก่ขี่รถมามาจอดจึ๊กมาท่าน
จ้ะ
เดี๋ยวลงทะเบียนรถเดี๋ยวมุ่งโกงอยู่ เห็นแปดเจ็ดแต่ว่าไม่เห็นสามตัวนี่
เอา
เห็นแปดเจ็ดมงโกงอยู่
ฝันแต่เอิงนี่ตา
ฝันแต่ต้องวด
ฝันแต่ตองวด
เออต้องวดพอดีฝัน
บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นนี่แม่นไว้บ่เกี่ยว
เออบ่เกี่ยวหรอก อันอัน
อืม
แรกแรกๆฝันเห็นไข่สองหน่วย
อืม
ครั้งแรกนะไข่สองหน่วย อันมานี่บักกันคนดำๆมาจะใส่หมดแล้วท่าน
เออ
เฮ้ยอยากกินไข่อยากกินนันเขาท่านอ้าวคนจะต้มไข่เจ้ากินว่าท่านก็ต้มไปสามหน่วย
จ้ะ
ต้มไปสามหน่วยที่นี่เจ้าของไปกินหน่วยหนึงวันเนี่ยเหลืออยู่สองหน่วย
อืม
มานี่แม่ยิ่งสิมาจะใส่สิมาซื้อเอาวันเนี่ย
จ้ะ
ซื้อน้ำน้ำน้ำไข่ละมาซื้อ
บ่แม่นบ่แม่นผู้หญิงที่นี่เอ้อสิ
เออ มันสิมาซื้อว่าท่าน
จ้ะ
มานี่แล้วเอาอันมันเลยฟ้าวจับเอามึงดูเช้าจับเอาใส่มือเฮ็ดโพโวอยู่อันอันเนี้ยอันเฮ็ด
อันอีหยังไข่เห็นบ่
ไข่อยู่อยู่อยู่มือนี่ล่ะเลี้ยงเท่าไหร่อยู่เลี้ยงเลี้ยงอยู่
เอ่อใครก็สูสูญหายอีกแล้วสิ
แต่ว่ามันสงสัยมันจะเป็นแปดสองสองแปดนี่ล่ะ
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
สองหน่วย
เออสองหน่วย
โอ
แต่ว่ามันจะเป็น
้
มันมันจะเป็นสองแปดแปดสองเนี่ยคือว่าเนาะ
โกโก้ย่าน
ตาคิดว่ามันสิเป็นแปดสองสองแปดมันบ่
เออเออแม่น
อืม
แต่ว่ามือนี่ล่ะมือมือมือเนี่ย มันจะว่าเป็นหาตัวหนึ่งบ่
โอ
หาส้องแปดหาแปดสองมาจังเสีย
คิดว่านะ
คิดว่าว่าเดี๋ยวไป
งวดที่ผ่านมาเนี่ยวันที่หนึ่งมันหันเด้ตาฝันได้บ่
วันที่หนึ่งอ่อนมังหันฝันบ่ได้
ฝันบ่ได้
อืมบ่ได้
บ่บ่บ่ฝันถึงเลข
บ่
อืม
เอาน้ำให้หน้า น้ำหากินกัน
เอ๊ะว่าว่าฝันอันฝันเห็นเลขสิบเอ็ดแต่ว่ามันเป็นสีดำๆเลย
อืม
มันมันเลยบ่ถูก
ยาสิร้อยไปปานนั้นพอละเขาเอา
<laughs> พอแล้วพอแล้ว <laughs> พอพูดว่าเราเว้าพื้นงวดที่แล้วงวดแต่โดนๆเออ
เอองวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วคุณ
แต่ว่าเที่ยวนี้เราว่าเราฝันแล้วตั้งแต่ตองวดที่เลขออกศูนย์เจ็ดกับศูนย์ห้าเนาะตาเนาะ
อืม อืม
นี่ก็เลยฝันเห็นไข่เป็ด
ไข่เป็ดสองหน่วย
สองหน่วย
เออปกติมันเป็นสามหน่วยเจ้าของกินหน่วยหนึงสินะ
จ้ะ
อืม
มาแอลกินหยังลูก
อันนั้นก็เลย
ถ้าได้ไปซื้อตลาดนัดเดี๋ยวไปซื้อเขาขายกันหมด
ตี ที่ตีสองแปดแปดสองหรือบางทีที่เป็นจังไดหรือมันจะไปศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์
เก้าก็แปดอย่างเดียว
จ้ะ
ไปจังสัน
ว่ารถ
จ้ะจ้ะ
นี่ลังเทีย เทียมันเทียมันไปจังสันมันจะไป
จ้ะจังได้ก็มีแปด
ก็ที่ตัวก็ก็จะมีแปดตัว
ตันตัวไข่เป็ดเนาะตาเนาะ
แปดก็มีเก้าก็มีครับพ่อ
อืม
อื มอ๋อหันมาทางนี้ผู้นี้เด้อค่ะ
ครับถ้าเอาคุยแม่นเก้าแปด
ผู้นี้เด้อ
เอาเอา
สองก็ว่าไปรถ
ผู้นี้เด้อค่ะ ผู้นี้ชื่อว่าจั่งใดค่ะ
คือสมยศ
สมยศชัยชนะครับ
ชัยชนะเป็นเป็นน้องผู้นี้บ่จ้ะ
น้องน้องหลา
เป็นน้องลาเพิ่น
โอ้เป็นน้องลาเพิ่น
คุณ
อ่า
ได้ปลาดุกตรงนี้
เฮ็ดอิหยังค่ะซุมื้อนี้เฮ็ดหยัง
เตียงย้ายย้ายป่วยติดเตียง
แม่บ่
อันแม่ทั้งเมีย
เมียน้องเมีย
โอ้แม่ยายแม่ยายโอ้จ้ะจ้ะจ้ะเพิ่นป่วยติดเตียง
แม่ย้าย ป่วยติดเตียง
โอ
ก็เลย
้
แต่ก่อนก็อยู่ชัยภูมิหมดละ
โอ้จ้ะเพิ่นเป็นอิหยังค่ะป่วยติดเตียง
มันกับเพิ่นบ่สบายเพิ่นนี่ล่ะอันโรคชรา
โลกซาร่าต้องระบาด
โอ้โรคชรา
อืม
จ้ะจ้ะจ้ะ
อืมแต่ก่อนก็อยู่ชัยภูมิก็ว่าป่วยหนักก็เลยย้ายมาอยู่พี่ มาเบิ่งเพิ่นซื่อ้ๆคันเป็นจังไดเราก็สิกลับไปอยู่ผู้คือเก่า
โอ้ โอ โอ้จ้ะจ้ะอยู่ชัยภูมิอ่าทำมาค้าขายอิหยังค่ะ
เฮ็ดอ้อย ตัดอ้อยรับจ้าง
โอ้ตัดอ้อยรับจ้าง เออเฮ็ดไร่ไถนานี่ล่ะแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
เก
เออ
ครับแม่น
เกษียณเกษียณงาน
เฮ็ดไร่ไถนารับจ้างทั่วไปแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
หืม
เกษียณงาน
อืม
เกษียณงาน เกษียณงานบ่แม่นเกษียณอายุ
เกษียณงาน
ดูว่า
จ้ะ
แต่กี้แต่ก่อนทำงานอยู่กรุงเทพ
จ้ะ
ปลดเกษียณแล้วก็เลยลงลงมาอยู่บ้าน
โอ้จ้ะจ้ะจ้ะอยู่บ้านเฮานี่ล่ะดีที่สุด
แม่นครับ
อืม
ค่ะ
แม่น
บ้านนอกคอกนาเฮานี่หาอยู่หากินได้ปลูกอยู่ปลูกกินได้เห็นบ่ไปถ่ายเพิ่นเบิ่งหนึงนี่
ก็มีทุกอย่างเนาะกิน
ค่ะ
มีฮอดกระป๋อมกินนักกินกินข้าว
แม่น
อย่าอย่าพออย่าพอไปอะเหมือนฝันฝันฝันเนี่ยเกินก็พอไป
ฮะ
ฝันบ่ฝันบ่ฝันดีบ่
ฮะ ก็ฝันว่าฝันที่แรกฝันว่านะได้กบ
เออ
กระทั่งกบได้กบใหญ่ตัวบัดนี้พอดี ตัวน้อยออกมาก่อนกำเอาตัวน้อยก่อนบัดนี้สักพักหนึ่งตัวใหญ่ก็ออกมา
อืมอืม เอา
กำได้เต็มมือเลย ก็ได้ซื้อไปแล้วล่ะร้อยคูณร้อยเจ็ดเก้าหา
เอาเก็ตมาแต่ไสค่ะ
เจ็ดคือเจ็ดเป็นเจ็ดคือจับ
โอ้จับกบนั่น
จับกบ
บ่เอิ้นว่ากำติ
กำนี่เป็นหามือ
โอ้ มือเป็นห้ากบเป็นเก้า
แม่นล่ะ ครับ
อ่า จับนี่เป็นเจ็ด
แม่นล่ะ
ก็เรียกว่าเจ็ดเก้าห้าไปจั่งซี้บ่
เจ็ดเก้าหาตีง่ายๆโลดนะ
โอ
อืมแต่ว่าสงสงสัยคือว่ากบน้อยออกมาก่อนนี่กบสองตัวตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่จังซี่น่ะ
้ ตัวหนึ่งน้อยตัวหนึ่งใหญ่เฮ้อ
สิบ่เป็น
เป็นหยังบัดนี้
ยังว่าเก้าแปดสองคือเก้าสองแปดนี่บ่
แน่
แม่นบ่ซั่นนี่มันมาตรงกับตัวนี้อีก
แน่สิเอาแปดมาจะใส่อีกเนาะฮึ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 ตัวน้อยลงมาเห็นเป็นแปดบ่
หืม ตัวน้อยลงมาอีก ตัวน้อยลงมาอีกเป็นแปด้
โอ ตัวน้อยมาเป็นแปด
เคยฝันแบบนี้นะ
โอ้เคยฝันเป็นจั่งซี้บ่ค่ะ
ครับ
โอ้ฟังกันเด้อค่ะพี่น้องแฟนช่องน้องไม้ชาแนลเด้อค่ะ ขอฝากค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้น้องไม้ชาแนลด้วยเด้อจ้า
ครับครับครับขอให้แม่นเด้อ ครับ
ค่ะ มามื้อนี้ก็ได้โชคได้หมานค่ะ มามื้อนี้อ่าโชคหมานวันที่สิบหกค่ะ วันที่สิบหกมีนาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
สองมือสองมือ
อืม
อีกสองมืออาเลขก็ออกแล้วค่ะ ฝากพิจารณาเบิงค่ะ ความฝันเนาะค่ะเนาะ
อืม
ความฝัน
เทียมเทียมมันแมน
เพียงหามันแมนค่ะ กับพิจารณาเบิงธรรมะกระจัดคันคัดกับพานค่ะพี่น้อง อ่าแม่น้อยสิมีหยังฝากบ่ค่ะ ฝาก FC บ่
อืม
มีหยังฝาก FC บ่
ขอขอบบนก่อน
ขอขอบคุณบอก ขอขอบคุณให้มีโชคมีลาภมีแล้วได้มาอีกเด้อค่ะหน่อย ผู้ขาบ่มีหยังดอกมีแต่ไอ้จังซี่ล่ะค่ะ ถามว่ามามาแล้วแปดนี่งวดที่แปดแล้วค่ะ
โอ้
เขาเขามางวดที่แปดแล้วค่ะ
โอ้ให้โชคมางวดที่แปดแล้ว
ค่ะเนี่ย
งวดนี้งวดที่เก้าบ่ค่ะ
งวดที่เก้า
โอ้ตัวใดเนี่ยก่อนลืมแล้ว
เก้าสองแปดนะคะก็เจ็ดแปด
เก้าสองแปดเก้าสองแปดบนเจ็ดแปดแปดเจ็ดล่างเนาะจ้ะ
แปดเจ็ด
มันออกมารวยเลยเนี่ย
ค่ะ
ท่านออกมารวยแม่นบ่
แมนค่ะ ขอให้เป็นบุญบารมีได้มารวมอีกเด้อค่ะ
อืม
เด้อ
สาธุสาธุเด้
ค่ะ หาบุญบารมีผู้ขาเด้อสิมันตาหามันลือถามว่ามีคนถึงน้ำลายอยู่ค่ะ
อ จ้ะ
ตามที่บ่
อืม
เพิ่นมามานี่ค่ะถึงแต่เกี่ยวเขาพุ่นล่ะค่ะบ่หยุดจักเที่ยค่ะ
ไปแล้วบ่ยศ
แม่น้อยอยู่บ้านไหนก่อค่ะ
ดงสว่างหมู่ที่สิบหก
ตรงสว่างที่สิบหกเด้อค่ะ
บ้านเก้าสามบ้านเลขที่เก้าสามตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญ
จ้ะ
อำเภอเพ
อ่า แม่น้อยต้องฝากเบอร์โทรไว้ถ้าหา FC เพิ่นสนใจอยากสิโทรมาถามนู่นนี่นั่น
เจ้าจำเบอร์โทรอยู่ในเคียงนั่นล่ะ
บ่ล่ะอ่านไปเลยเบอร์โทรเจ้าของ
เบอร์โทรแม่บอกผู้พ่อใหญ่ก็ลืม
เจ้าจำอะไรได้หรอ
บอกบอกพ่อพ่อเร็วๆ
จำเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้อีพ่อบอกดูค่ะ
พ่อบอก
พ่อจำได้แม่นบ่
แม่นหันหน้ามานี่แม่น
ดาว
อ่า
ศูนย์หกสอง ศูนย์หกสอง สามหกสี่ สองห้าแปดสี่
ค่ะ นี่เบอร์โทรติดต่อเพิ่นค่ะค่ะสนใจจะทักมา
จ้า
หรือว่าสิทักแชทมาทางช่องน้องเมยชาแนลก็ได้เด้อจ้ะ
ฝากฝากไปถึงระยองด้วยค่ะ เด้อระยองที่เพิ่นมาขอมื้อนั้นให้ศูนย์ห้าเก้าไปน่ะ
ค่ะคันผู้ใดได้เบิ่งอยู่คันเห็นแม่น้วย
เป็นศูนย์ อืมค่ะ เออดงสว่างเด้อค่ะ เด้อ
ดงสว่าง งวดนี้วันที่สิบหก
อืม
เราก็ปล่อยมาแล้วค่ะ ตัวนี้ล่ะค่ะ
งวดก้อนปล่อยปล่อยไปศูนย์ห้าเก้า
อ๋อถึงเต็มๆแล้วตอนนี้
งวด แมนงวดก้อนๆนั่นมันออกสามศูนย์บ่
จ้ะ
ให้สามศูนย์สี่
อืม
ผู้ใดบ่มีโชคก็ให้เอาศูนย์สี่ไปศูนย์สามก็ได้ไปค่ะ
อ๋อจ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
งวดก้อนๆเนี่ยมันออกหยังเกาะพ่อเจ็ดบ่เจ็ดหยังเกาะ
เก้าเจ็ดฮะ
เมื่อเออให้ก็
เจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดกับหาเจ็ด
เออ
เออ นั่นล่ะ ผู้ขาก็ให้จนหาเจ็ดเก้าเจ็ด
โอ
เราถือ้หาเจ็ดก่อน
จ้ะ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 
แมน
ค่ะ
งวดก้อนๆกับแมนโอ้ย
ค่ะ ฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง
ตามจำว่าได้ดอกค่ะ
งวดนี้แกเพิ่นก็ให้จังซี่ล่ะค่ะ
อ่า อืม
ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเป็นกำลังใจน้องมวยชาแนลในเด้อจ้า
ผู้ขาฝันนะคะ อืม
ค่ะสำหรับคลิปนี้น้องมวยชาแนลก็สิขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน
ถ้ามีบุญให้มีขอให้มาติดตามด้วยค่ะ เด้อขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเดชแนลค่ะ
สวัสดีค่ะ